สวัสดีครับพบช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม ทีมไม้ล้อมนะครับผม มาขุดแล้วนะครับ
ล้อมไว้ประมาณ
ตำนานปูก็จะไปอีกหนึ่งต้น
จากสุรินทร์
นี่ครับผม
อืม
เอาใหม่เลยครับพ่อใหญ่บอกเบอร์อะไรเลยตะกี้ผมลืมไปลิขสิทธิ์ <laughs> เสียงเพลง
เปิดเพลงวันวันวอนอยู่คนนะ
<laughs>
<laughs>
ถ้าจะโดนลิขสิทธิ์เขาเนี่ย
เปิดเพลงวันวัน
ครับ
มาจากสุรินทร์ครับมาจากสุรินทร์มาขุดไม้ล้อมครับมาจากสุรินทร์
วอนอยู่
ครับผม
ถ้ามาจาก
อยากได้ไม้อยาก ต้องการใช้บริการก็
อ๋อเดี๋ยวมี FC ถามทักมาถามอยู่ว่าขอเบอร์ ทีมงานไม้ล้อมเดี๋ยวสิ
ครับ 0878778402ครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับจากสุรินทร์
ว่าไม่เบิ้งว่าไม่
ตัวราชอาณาจักร
ครับ0878778402ครับ
โอเคค่ะ
รับจ้างทั่วราชอาณาจักรครับขุดไม้ล้อม
ครับผม
ย้ายไม้
ติดต่อได้
ติดต่อได้ครับ
24 ชั่วโมงครับผม
ติดต่อได้24 ชั่วโมงครับ
ค่ะค่ะค่ะนี่แหละ
ครับ
ไม้ใหญ่ๆที่มันเกะกะหรืออะไรก็ ซื้อด้วยก็ได้ย้ายก็ได้ครับ
ได้หมด ได้หมด
ได้หมด
ครับครับ
ครับผม
นี่แหละ FC ทักมาถามค่ะขอเบอร์คน ที่มา ซื้อไม้ล้อมหน่อยจังเสียนะคะก็เลยว่าเดี๋ยวสิถามเพื่อนให้ค่ะ
ครับครับ
เนี่ยค่ะได้เบอร์แล้วเด้อ FC มาจากสุรินทร์ค่ะ
อันนี้คือขุดไว้ ให้รากมันเดิน แตกยอดถึงจะมายกไปอีกทีครับ
ครับนี่ แตกยอดก่อน
ใช่ไหมครับ
เนี่ยยกครับตอนนี้ มีเจ้าของแล้วครับเขาซื้อแล้ว
อ๋อมีเจ้าของเรียบร้อย
อ๋อคนซื้อเขาซื้อไว้แล้ว
ครับ
ออเดอร์มีออเดอร์แล้ว
มีออเดอร์แล้วครับ
อ๋อ ก็สวยไง
ครับ
เป็นไม้สวยไม้ลีลา
มีประเภทที่ว่าซื้อไปแล้วรอคนมาซื้อก็มีเนาะ
ครับ
อันนี้มีคนซื้อแล้ว
ซื้อ บางคนเขาก็ สวนเขาไปขายต่อไปซื้อไปขายต่อ
มีเยอะไหมครับผมเขาสั่งจองมีเยอะไหม
เยอะอยู่ครับ
หาไม่ทันนะครับ
เยอะครับ แถวอยุธยาอย่างนี้
อ๋อ
อยุธยา รับซื้อเยอะ นะคะ
ยิงมาไงอ่ะพี่
แบบ
ออกก่อนครับผมเดี๋ยวผมตัดเล็บให้นะ
บ้าน
ดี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 
ที่ บ้านใหม่ๆที่กรุงเทพแถวปั๊มแถวอะไรนี่ครับก็จะซื้อไป
ครับ
อ๋อ
ประดับ
เอาเดี๋ยวพี่อู้หลบขาก่อน ขาหลบก่อนพี่
มา
เล็บพี่ยังไม่ยาวผมไม่อยากไม่ตัด
ดีดีมาดีดี ดีดี
เดี๋ยวจัดการเอาไปสัมภาษณ์คุณลุง มาดีดี น้องถอยมานี่มา
ตัวเมียป่ะครับ
ตัวเมียครับ
โอ้สมพอแล้วมันมาหาไอ้นี่
เนี่ย อายุเพิ่งจะ 4 เดือนเหรอ
<laughs>
4 เดือนหรือ6 เดือน
นี่บ่
จัดการเลยผู้จัดการใหญ่เอาเลยเอาเลย
ไปรับมาจากร้อยเอ็ด มารับมาเป็นแฟนตัวที่อยู่บ้าน ไปซื้อมา
โกลเด้นบ่
ลาบราดอร์ครับ
ลาบราดอร์
ลาบา
ลาบราดอร์
เพราะพวกนี้สายพันธุ์เขาจะใกล้ๆกันเนาะ
จ้ะ
โกลเด้นกับลาบราดอร์ใกล้กัน
ไป
คล้ายๆกัน
ลอยไหม
ฮะ
ลอยไหม
ร้อยครับร้อย
ร้อยไปรับมาไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มีเมียมีลูก
ปู่เขาแชมป์ ประเทศไทยอะครับ
บ่
ฟาร์มแพทริเซียเชียงใหม่
ไอ้นี่โกลเด้นครับไอ้นี่ลาบราดอร์เด้อนี่ผสมกันได้
<laughs> แต่โกลเด้นขนมันจะยาวหน่อย
ใช่ใช่อันนี้นี่
ทรงคล้ายๆกันแต่ลาบราดอร์มันจะ
ไอ้ นี่โกนขนมา
<laughs>
รับมาเป็นแม่พันธุ์
โอ้ เดี๋ยวอ่ะโอ้หลบก่อนพี่โอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องอาบน้ำใหม่นะนี่ไป
มวนไหมค่ะมวน ค่ะ อ๋อมันมาด้วยกันค่ะมันมาด้วยกัน
มักชอบครับ
ดีก่อนไอ้ดีก่อน
มานี่เลยมานี่เกะกะเขามาเร็วเราแค่มาดูมา เร็วถอยมา เนี่ยมาเร็ว ถอยมา
เย็นเลยพี่ตรงนี้มันเย็นนะ
ไอ้ถอยมา
มาน้ำเย็น
เรานั่งดูอย่างเดียวน้อง
อันต้นโยกแล้วกด ตัวมันตื่นเต้นดีค่ะแบบ มันเก่งเนาะ วิธีการยกนะ ยกต้นไม้ใหญ่ๆนะ เก่งมาก
นี่ตำนานนะครับต้นนี้
เดี๋ยวขุดเสร็จล้อมไอ้ตัดเสร็จรอบเขาจะขึ้นไปตัดข้างบน
อ๋อ
นี่เหรอ
อันนี้แหละครับ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่
ค่ะ ตัด
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วดีดีช่วยอะไรก็ไม่ได้มานี่ดูอย่างเดียวมาเร็ว
ต้น
เอาเสียมไหมเอาเสียมไหม
อ๋อ
<laughs> มา นู่นหน้าบ้านขุดเป็นรูหมดแล้วครับ
ดูตัวอย่างเสียมดูตัวอย่างเสียม
โอ้คุณทางพุ่น
ดูตัวอย่างเสียมเสียมเจ้าขับสับสามทียังไม่ขาดเลย
นี่ครับผมมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับคุณปู
คุณทางพุ่น
มีเจ้าของเรียบร้อยแล้ว เป็นตำนานอีกนั่นตนที่ไปจากนอกคู ใช่ไหม
คนดูเยอะมากเลยนะคนดูพวกเราเยอะมากเลยนะ ค่ะ
ดังแล้วดังแล้ว
เพราะว่ามา
ดังแล้วช่องอะไรเนาะพี่
ดังมันอุ้งอิงแล้วนี่เนาะ
ใช่
ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง แล้วก็ลุงเดียแม่บ้านน้องอุ๋งอิง
เฮ้ย
แน่ กับข้าวเขาเนี่ย
ผมจะเข้าไปดูนะน้ำมันดำอย่ากินน้ำมันดำ
โคกหรืออะไร อ๋อเหรอ
อ๋ออยากไปดูตัวเองเหรอ
ใช่แล้วเนาะ
ช่องป้านาง
นึกว่าน้ำกระท่อมน้อง
ป้านาง ในบ้านน้องหญิง
<laughs> ยานะน้อง
ป้านางอะไรนะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง
ครับ
ดูได้เลยครับเข้าไปดูติดตามได้เลย
พูดเสร็จดูเลยแหละ
แล้วเดี๋ยวแตกยอดวันไหนผมถ่ายคลิปให้แล้วก็ มายกไปเลย <laughs>
เข้าไปดูช่องก่อนค่ะ ทีมหลังบ้าน
ดูข้างไหม
ดีดี้ไม่ต้องมาช่วยเขาดีดี้ น้องดูอย่างเดียว ดูอย่างเดียว มา
เดี๋ยวจะได้ดูตัวเองค่ะใช่จะค่ะใกล้
วันนั้นได้จับปลาไหม
จับครับจับ
ได้เยอะไหม โอ้นั้นตกค้างเยอะเลย <laughs> ปลา
เยอะอยู่ครับ ครับ ต้นกระดูก
ปลาเยอะ
เราเนี่ยนะ
เป็นวิดีโอ
โอ้นี่แฟนเองตัวสีขาวบ่แฟนเองสีขาวบ่
ต้นที่ยกไปแล้วคือไปอยุธยา
ใช่ครับ
ครับต้นนี้ไปปราจีน
ครับอันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเหรอถ่ายวิดีโอไว้เหรอ
โอ้ ถ่ายวิดีโอครับ
ค่ะเดี๋ยวจะลงประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวลง
อ๋อ ยังไม่เห็นเลย
ดูช่องติดตามช่องก่อนครับ
3 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือเขาไอ้ตัวสีขาวนี่มานั่งชมหมอก
หนูน้อย
นั่งชมหมอกโอ้ครับครับเดี๋ยวไปกดติดตามก่อน เดี๋ยวกดติดตามให้
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
กดช่องผมก็ได้ช่องนู้นคนติดตามเยอะแล้ว
ใช่ไหม <laughs> กดได้กดทั้งคู่เลยครับตอนนี้ลุงอะไรนะ
<laughs> ลุงเดีย
ลุงเดียเนาะ
เหมือนกันทีมหลังบ้าน
น่าจะลุงนางกับป้าเดีย
ไม่ใช
ก็ได้
่
น่าจะสลับชื่อกัน
<laughs>
ลุงเดีย
น้องดูอย่างเดียวดูดิดูอย่างเดียว
เอาไปเบิ่งก่อน
เอานี่ลุงอะไรนี่
แก๊ส
<laughs>
นี่
กลับมาดีๆมาดูกับคุณหมายล้อมนะครับผม
ลง แม่แล้ว
คนไหน คนไหนโสดคนไหนโสดผู้บ่าวไม้ล้อมยังไม่มีแฟนก็หลายคนอยู่เลยดิ
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
ค่ะ
ขุดยากมากเลยแข็ง
ต้นนั้น8 เมตรครับวัดรอบ8 เมตร
แล้วก็
อะ
รอบต้น
ถ้า
8 เมตร10 กว่าคนโอบนะ
แถวที่มีหิน้
โอ
ยิ่งยากเนาะ
ยากเลย
ค่ะ อันนี้ขุดง่ายค่ะ
ทางใต้อะครับไปบ้างไหม
ถ้าไปปลูกไปครับ
อ๋อ
ถ้าจะไปล้อมยัง
ยังเนาะ
ถ้าไปปลูกก็มีเคยไปบ้าง แต่ตามที่ส่ง ถ้าส่งมาส่งทั่วอาณาจักรไทยอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่คือถ้าไปไกลขนาดนั้นเขาก็จะส่วนมากเขาจะมีทีมงานรองรับอยู่แล้วที่เราปลูก
ต่ออีกทีหนึ่งอ๋อ ขาเดียวไม่ไหวนะ
ใช่ครับ
ต้นนี้ถือว่าสวยนะคะ
สวยครับไม้ปลูกครับ
ค่ะ
อู้สุดยอดครับต้นนี้ ไม่รู้กี่ชั่วคนแล้วครับตอนนี้
นะคะต้นนี้ ต้นนี้คือเอาไปลงที่ไหนคะ
อันนี้ไปกิน
ปาจีน
เบื่อยังดีๆเบื่อยังน้อง เบื่อกลับบ้านไปตั้งงั้นไป
ไม่เบื่อแล้วได้นั่งกับหนุ่ม
<laughs> น้องยัง4 เดือนอยู่เลย
นี่ชอบภาคด้วย
นะ <laughs> กับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมติดตาม จองโรงเรียนทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม